ผมมาซื้อบ้าน
ฮะ เก็บขยะเทศบาลพวกแกเนี่ยนะจะมาซื้อบ้านนี่บ้านหลังเนี้ยสิบล้านเลยนะยะ
รู้ครับ ผมรู้ว่าบ้านหลังเนี้ยราคาสิบล้าน ตอนแรกผมจะซื้อราคายี่สิบล้านด้วยซ้ำ แต่มันใหญ่ไปไงพ่อผมอยู่คนเดียวผมเลยซื้อหลังเล็กพอ
อ๋อ นี่พวกแกเมาขยะกันหรือเปล่าจ๊ะ
อย่าหนูอย่าอย่า อย่าอย่าอย่า
สมน้ำหน้าไอ้คนชั้นต่ำ
ลูกบอล
ผมช่วยนะครับลุง
เอ้า นี่เอง มาใหม่เหรอเห็นลุงไม่เคยเห็นหน้า
ครับผมเพิ่งมาทำงานวันนี้วันแรกครับ
อ๋อ
เอ่อ คุณลุงสบายดีไหมครับ
เอ็งก็ถามแปลกๆนะ คนเก็บขยะประทังชีวิตไปวันๆอ่ะคงสบายดีมั้ง แต่ลุงว่านะดีกว่าไปเป็นขอทานนะ <laughs> เอ้าไปทำงานต่อเหอะแล้วขยะไปไกลโน้นแล้วไปไป นี่หนูเดี๋ยว ทำไมไม่ทิ้งกันลงถัง
ลุงเห็นว่ามันไม่ลงถังลุงก็เก็บไปทิ้งสิ นี่เป็นคนเก็บขยะไม่ใช่หรอ
อ่ะหนู ทิ้งใหม่ให้ลงถังซะ
นี่ นี่แกโกงภาษาฉันเหรอฮะ เป็นแค่คนเก็บขยะเทศบาลมีสิทธิ์อะไรมาสั่งฉัน
นี่หนู ถึงลุงจะเป็นคนเก็บขยะนะแต่ลุงอ่ะมีจิตสำนึกมากกว่าหนูแล้วกันอ่ะ
อืมนี่แกว่าฉันไม่มีจิตสำนึกเหรอฮะ ได้ ฉันก็จะทำให้รู้ ว่าคนที่มันไม่มีจิตสำนึกเนี่ยมันเป็นยังไง
อย่าหนูอย่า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 
สมน้ำหน้าไอ้คนชั้นต่ำ
ลูกบอล
หยุดเลยหยุดหยุด เดี๋ยวผมเก็บให้ครับลุง
สมน้ำหน้า
ลุกก่อนครับ
ทีหลังก็อย่ามาปากดีกับฉันนะหัดเจียมเนื้อเจียมตัวสักบ้าง
หยุดเลยนะคุณคุณทำบ้าอะไรเนี่ยทำไมต้องทำขนาดนี้ด้วยอ่ะ
อุ๊ย มี พวกเดียวกันมาช่วยเหรอพวกคนเก็บขยะกระจอกพวกเนี้ย
คุณต้องขอโทษลุงเข้าเดี๋ยวนี้เลย
เรื่องอะไรฉันต้องลดตัวลงไปขอโทษพวกเก็บขยะกระจอกด้วยฮะ อ๋อแต่ก็ช่างเถอะ เสียเวลาชะมัด ไปดีกว่า
เอาเฮ้ยคุณ
ช่างเหอะพ่อหนุ่ม
คุณลุงเจ็บมากไหมครับ ไป ไปนั่งพักก่อนดีกว่าครับไป ไปนี่ครับ ขยะเดี๋ยวค่อยมาเก็บครับ เจ็บมากไหมครับลุง มานั่งก่อนครับ รูปนี้เป็นรูปใครเหรอครับ น่าจะสำคัญมากเลยนะครับ คุณลุงถึงยอมให้ผู้หญิงคนนั้นเหยียบมือเพื่อที่จะปกป้องรูปใบนี้ขนาดนั้นนะครับ
สำคัญสิ สำคัญมากด้วยนี่แหละเป็นรูปถ่ายของลูกชายลุงที่มีอยู่ใบเดียวและใบสุดท้าย ที่ลุงมีอยู่
คุณลุงมีลูกชายด้วยเหรอครับ อ่าแล้ว ลูกชายลุงอยู่ไหนล่ะครับ
คือลูกชายลุงอ่ะ หายไปยี่สิบกว่าปีแล้วอ่ะ ตำรวจก็ช่วยอะไรมากไม่ได้เพราะลุงไม่มีเงิน ลุงก็พยายาม ตามหา หาเท่าไหร่หาไม่เจอจนคดีความหมดอายุแล้วอ่ะ
โอ้ ลุงคงคิดถึงลูกชายมากเลยสินะครับ
คิดถึงสิถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านมายี่สิบปีแล้วก็ตามนะ ไม่มี วันไหนที่ลุงไม่คิดถึงอ่ะ ถึงแม้ว่าจะมีรูปถ่ายไว้ดูต่างหน้าใบเดียวก็เหอะ แต่ลุงก็เชื่อนะว่าลูกลุงอ่ะ ยังมีชีวิตอยู่
ผมก็เชื่อครับ ว่าลูกลุงยังมีชีวิตอยู่
เออว่าตัวเองอ่ะยังหนุ่มยังแน่นเนี่ย ทำไมถึงมาทำงาน เก็บขยะเทศบาลอ่ะ ทำไมไม่หางานอย่างอื่นทำอ่ะ
จริงๆแล้ว ผมไม่ได้มาเก็บขยะหรอกครับ แต่ผมเป็นทายาทมหาเศรษฐีนะครับ
ฮะ จริงเหรอเนี่ย แล้วเศรษฐีอย่างคุณอ่ะ ปลอมตัวมาเป็นพนักงานเก็บขยะเทศบาลทำไม
ผมมาตามหาพ่อครับ
อ้าว ก็เมื่อกี้เองยังบอกกันว่า เป็นทายาทมหาเศรษฐี
ใช่ครับ แต่เศรษฐีคนนั้นน่ะ เขาเป็นพ่อบุญธรรมของผมครับ ส่วนพ่อแท้ๆ เราพลัดพรากกันมาเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วครับ
มันมัน มันอะไรกันเนี่ย แกจะบอกนะว่าแก คือ
ครับพ่อ ผมเองครับ
สวัสดีค่ะคุณยอด
เอ่อ สรุปเป็นไงบ้างครับ คนเก็บขยะเทศบาลคนนั้นใช่พ่อแท้ๆของผมไหมครับ
คุณยอดดูเองเถอะค่ะ นี่ค่ะ
ใช่ครับ ใช่พ่อผมจริงๆด้วยอะ
ดีใจด้วยนะคะคุณยอดที่คุณยอดได้เจอพ่ออีกครั้งอะค่ะ หลังจากพลัดพรากมาเกือบยี่สิบปี
ผมต้องขอบคุณคุณเลขามากนะครับ ที่ถ้าวันนั้นผมไม่ได้คุณเลขาแล้วก็คุณพ่อช่วยไว้ ผมคงนอนตายอยู่ข้างถนนแล้วล่ะครับ
ถ้ามิสเตอร์คริสพ่อบุญธรรมของคุณยังอยู่ก็คงดีใจมากเหมือนกันนะคะที่คุณได้เจอพ่อแท้ๆของคุณสักที
ฮะ ยอดยอดจริงๆด้วย
ใช่ครับพ่อ
ยอด แล้ว แล้วเป็นไงมาไงเนี่ยลูกถึงไปเป็นทายาทเศรษฐีอะ
เรื่องมันยาวครับพ่อ
พ่ออยู่ไหนอะพ่อ พ่อ พ่อ พ่ออยู่ไหนพ่อ พ่อ พ่ออยู่ไหนอะพ่อ
หนูจ๊ะทำไมมายืนร้องไห้อยู่ตรงนี้แล้วพ่อแม่หนูไปไหนละจ๊ะ
ผมหลงทางกับพ่อ ป่านนี้พ่อคงตามหาผมแย่แล้ว
อุ้ยตายแล้ว
Should we take him to the police?
โอเค หนูจ๊ะเดี๋ยวเจ้านายพี่อ่ะจะพาหนูไปสถานีตำรวจนะให้คุณตำรวจช่วยตามหาพ่อโอเคไหมจ๊ะ
It's gonna be okay, kid.
หลังจากนั้นพ่อบุญธรรมผมก็พาผมไปแจ้งความ แต่ไม่มีใครสามารถติดต่อพ่อได้เลยครับ เพราะว่าพ่อไม่พกโทรศัพท์ แล้วก็ไม่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งด้วยนะครับ
เออที่พ่ออยู่ไม่เป็นหลักเป็นแหล่งอ่ะ เพราะพ่อออกตามหาลูกไปทุกที่ไง
นั่นแหละครับพ่อ สุดท้ายพ่อบุญธรรมก็รับผมเป็นลูกครับ แล้วก็พาผมไปอยู่เมืองนอกด้วย
อ๋อที่แท้เป็นแบบนี้นี่เอง ยี่สิบปีที่ผ่านมา พ่อได้รู้ว่าลูกพ่ออยู่สุขสบายไม่ลำบาก
ใครบอกล่ะครับพ่อ ตลอด ยี่สิบ ปีเนี่ย ผมคิดถึงพ่อทุกวันเลยนะ หลังจากที่พ่อบุญธรรมผมเสีย ผมเลยตัดสินใจบินกลับมาไทยครับ เพื่อมาตามหาพ่อนี่แหละ
คือพ่อดีใจอ่ะจนจนพูดไม่ออกอ่ะ <laughs> พ่อคิดว่าไม่มีโอกาสได้เจอลูกอีกแล้วนะเนี่ย
โอ้ยพ่อ ผมอยู่นี่แล้วครับ แล้วผมก็จะพาพ่อกลับเมืองนอกด้วย
อืม พ่อ ไม่เอานะพ่อไม่ไปไหนนะพ่อเกิดที่นี่ ขออยู่ที่นี่และตายที่นี่ดีกว่า
ผมว่าแล้วว่าพ่อต้องปฏิเสธ ผมถึงมีแผนสำรองไว้ไงครับ
แผนสำรองแผนแผนสำรองอะไรเหรอ
ไปพ่อ ตามผมมา มาเร็ว ถึงแล้วครับพ่อ
ยอด ยอดพาพ่อมาที่นี่ทำไมอ่ะ
ผมจะซื้อบ้านให้พ่อครับ
ฮะ
<laughs> ผมกะแล้วไงว่าพ่อปฏิเสธไม่ไปเมืองนอกกับผมแน่ๆ ผมก็เลยจะซื้อบ้านให้พ่อ หาคนมาดูแลพ่อ แล้วก็ส่งเงินให้พ่อทุกเดือน ต่อไปเนี้ยพ่อไม่ต้องลำบากแล้วนะครับ ไปไปดูบ้านกันพ่อ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะคุณฝ้าย ถึงไหนแล้วคะ อ๋อ โอเคค่ะ ใกล้ถึงแล้วนะคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวเจอกัน สวัสดีค่ะ นี่พวกแกสองคนเข้ามาทำอะไรตรงนี้เนี่ย
คุณอีกแล้วเหรอ ทำไมผมต้องมาซวยเจอคุณอีกวะเนี่ย
พูดให้มันดีๆนะ ฉันต่างหากเนี่ยที่ซวย แล้วใครอนุญาตให้ ผู้คนเก็บขยะมาเดินป้วนเปี้ยนแถวนี้ ไป ชิว
คุณใจเย็นก่อน ผมมาซื้อบ้าน
ฮะ เก็บขยะเทศบาลพวกแกเนี่ยนะ จะมาซื้อบ้าน นี่ บ้านหลังเนี้ยสิบล้านเลยนะยะ
รู้ครับ ผมรู้ว่าบ้านหลังเนี้ยราคาสิบล้าน ตอนแรกผมจะซื้อราคายี่สิบล้านด้วยซ้ำ แต่มันใหญ่ไปไง พ่อผมอยู่คนเดียว ผมเลยซื้อหลังเล็กพอ
นี่พวกแกเมาขยะกันหรือเปล่าจ๊ะ ฉันคงไม่โง่ เชื่อว่าคนเก็บขยะพวกแกจะมาซื้อบ้านหลังสิบล้านหรอกนะ
คุณไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรครับ เพราะนั่นมันเรื่องของผมไม่ใช่เรื่องของคุณ
มันจะไม่ใช่เรื่องของฉันได้ไง เพราะฉันเป็นเซลล์ขายบ้านหลังนี้จ้ะ
ยอด เพราะว่านะ ถ้าคนนี้เป็นเซลล์นะ ไม่ซื้อดีกว่า คนแบบนี้นิสัยไม่ดี
อ๋อดูพูดเขาสิ ไม่ซื้อก็ไม่ต้องซื้อสิคิดว่าฉันจะง้อเหรอแล้วจะบอกให้นะจ๊ะว่าบ้านหลังเนี้ยมีคนจองแล้วจ้า แล้วฉันก็คงไม่เชื่อหรอกว่าคนเก็บขยะเทศบาลพวกเธอสองคนอ่ะจะมีปัญญามาซื้อบ้าน เป็นไงบ้างคะคุณฝ้ายบ้านสวยถูกใจไหมคะ
สวยถูกใจมากเลยค่ะ ดิฉันคิดว่าเจ้านายของดิฉันต้องชอบแน่ๆเลย
อ้าวคุณฝ้ายไม่ได้ซื้อเองหรอกเหรอคะ
เปล่าหรอกค่ะ พอดีเจ้านายของดิฉันอะจะซื้อก็เลยให้ดิฉันมาดูบ้านให้ก่อนนะคะ
อ๋อแบบนี้นี่เอง ขำอะไรของแก คุณฝ้ายมาพอดีเลยเออ ไหนเจ้านายคุณฝ้ายล่ะคะ
เจ้านายของดิฉันเหรอคะ ยืนอยู่ตรงนี้ไงคะ
เจ้านายของคุณฝ้ายจะกลายเป็นคนเก็บขยะเทศบาลได้ยังไงคะ
เอ้า แล้วใครบอกว่าผมเป็นคนเก็บขยะจริงๆอะ
เออคืออย่างนี้ค่ะ คือเจ้านายของดิฉันนะคะเป็นเจ้าของบริษัทส่งออกระหว่างประเทศอะค่ะ แล้วที่เจ้านายปลอมตัวเป็นคนเก็บขยะก็เพื่อไปตามหาพ่อที่เป็นคนเก็บขยะค่ะ ก็เลยอาจจะทำให้คุณเข้าใจผิดนะคะ
ตายจริง ยินดีด้วยนะคะ
ครับ
อะไรมันจะเหมือนในละครขนาดนั้น
เอ่อคุณยอดคะ สรุปคุณยอดจะซื้อบ้านหลังนี้ให้คุณพ่อไหมคะ
อ๋อ ผมว่าผมเปลี่ยนใจแล้วล่ะครับพอดีว่าพ่อผมไม่ค่อยชอบอะฮะ เพราะว่าเซลล์ที่นี่ฮะนิสัยไม่ค่อยดีผมก็เลยกะว่าจะไปซื้อบ้านหลังอื่นนะฮะ
ไม่ได้นะคะถ้าคุณเปลี่ยนใจไม่เอาบ้านฉันก็อดได้คอมมิชชั่นสิคะ
นั่นมันก็ปัญหาของคุณนี่ครับ เพราะไอ้นิสัยของคุณเลยนะทำให้คุณขายบ้านไม่ได้เนี่ย
คุณคะเอาเป็นว่า ฉันขอโทษนะคะนะคุณอย่าเปลี่ยนใจเลยนะนะ
ไปครับเราไปหาซื้อบ้านที่มีเซลล์นิสัยดีๆเขาขายดีกว่านะครับ
เชิญทางนี้เลยค่ะรถจอดอยู่ทางนู้นค่ะ
อ๋อ
ไปครับพ่อ
อ๋ออย่าอย่าอย่าเพิ่งไปค่ะคุณคะคุณฝ้ายคุณฝ้าย โอ๊ย อีวิวนะอีวิวอีวิวโอ๊ยเพราะปากมึงแท้ๆเลยเนี่ยอดได้ค่าคอมเลยโอ๊ยฉันจะทำไงดีเนี่ย โอ๊ย ค่าคอมของฉันอยู่ไหน